พร้อมนะทุกคนขั้นตอนแรกนะครับให้บูชาเทพทุกคนกดสมุดสะสมตัวละครก่อน สีเขียวนะครับ จากนั้นทุกคนก็กองทุกอย่างอะครับเป็นสีเขียวแบบอทั้งหมดเลยไม่ต้องแบบตั้งค่าอะไรนะครับกองเป็นสีเขียวแล้วก็อทั้งหมด เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นท่านเทพดาวแดงใส่ชุดว่ายน้ำเข้าไปในตัวละครนั้นนะครับ จากนั้นก็ขอพรท่านเทพทุกคนท่านเทพ เพจอิจิจะเปิดตู้ส่งครับในพันปีสิ้นเดือนขอให้ได้ตัวละครหน้าตู้2ตัวนะครับ ขั้นต่ำนะครับเพื่อเอากล่องบวกแปดได้เถิดจะเป็น S Nord Disclaw นะครับหรือว่านานานาก็ได้นะครับแต่ว่าอยากได้ Disclaw กับ S Nord ถ้าเป็นไปได้2ตัว นะครับหรืออย่างน้อย2ตัวอื่นก็ได้ขอให้ครบหน้าตู้เพื่อเอากล่องบวกแปดให้ได้ขอท่านเทพ ทรงอวยพรให้เพจอิจิด้วยนะครับจากนั้นหันเทพไปทางขวา90องศา แล้วให้รำทั้งหมด4รอบนะครับ1 2 3 4ครบทุกคนเราได้พรแล้ว ท่านเทพทรงอวยพรครั้ง2 step ดิสโคร3ตัวนะ1ไอตอนโอยินดีด้วยครับคุณทีวัสุเป็นไงครับท่านเทพทรงอวยพร ทุกคนพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม ขอพรแล้ว ทั้ง30กว่าท่านทุกคนพรข้อใหญ่มากครับใช่ไหมพรเด้งดึงด้วยทุกคนจะเปิดแล้วเราขอพรแล้วนะครับ step 1เดี๋ยวนะ step 1เพจอิจินะครับตู้สิ้นเดือนพันปี ไปครับ อุ้ยท่านเทพขอมาที่เถอะอย่าหมดเยอะเลยไม่อยากหมดเยอะท่านเทพ
それが恐怖。恐怖とはそういうものだよ。
โอ้โห คิริโตะคุง <laughs> ท่านเทพไหมทุกคนผมบอกแล้ว ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ ขอพรจบๆไป <laughs> ดวงดีเกินไป report อ่ะเดี๋ยวผมจะส่งสติกเกอร์ให้ท่านเทพทรงอวยพรนะทุกคนโอเคนะครับ เฮ้ยอาจจะมีเพิ่มถ้ามันจบ step แรกนะถ้ามันจบ step แรกก็คือจบนะมาอีกตัวหนึ่งอ่ะผมจะไม่เปิดต่อบอกเลยถ้ามันมาอีกตัวหนึ่งอะนะ คือฮิเมะปฏิเสธอ่ะการันตีขั้นต่ำก็คือ1ตัวครับแต่อาจจะเกินก็ได้ไง
ようこそ。
หรือสกีมาก็2ตัวขั้นต่ำไอเซนก็3ตัวขั้นต่ำอะไรเงี้ย คิริโตะคุงต้องตีกิวแล้วป่ะ step 1แอสนอดมาแล้วนะ step 2เพจิ ไปครับ 3ตัวท่านเทพ ท่านเทพท่านเทพจบตรงนี้ทีไม่อยากหมดเยอะท่านเทพ
我こそは大抵
เอ๊ะ
アラガン・ルイゼンバーグ。
โอ้ท่านเทพท่านเทพโอ้โหรุ่นเลด ตาม step ตู้เคแลบไม่รอซื้อก็ให้จริง เดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มก็ได้ใครรู้ใช่ไหม แต่ปกติเวลาที่ไม่ปฏิเสธทุกคนเพจเราชอบได้แค่ตัวเดียวตามนั้นแหละไม่ค่อยได้เพิ่ม แต่หลุด rate นี่เกลียดจริงๆไม่อุ้ย
心配すんな。俺が必ず守る。
เอ้ยชิน เออโอเคแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แล้วว่ะทุกคน โอ้โหหลุด rate ไม่หลุด rate ดิ ในตู้มาแต่ไม่ใช่หน้าตู้อ่ะโอเคยังรับได้ step 2เนี่ย2ตัวอิชินมาเบิกเนตเพิ่มแล้วกันอ่ะ step 3เพอิจิไปครับ3ตัวอีกแล้วท่านเทพ <laughs> ต้องมาทำไมทุกคนเอ้ย
もう一つの名まで捨てた覚えはないぞ。
โอ้ทุกคนดูดิหลุด rate เก่งมากคือมันออกอะแต่มันหลุด rate อะถ้ามันออกหน้าตู้ก็คือจบอะนะจริงๆเอ้ยแต่อาจจะมีมากกว่า1ตัวใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ อ่ะไปก่อน จริงๆถ้ามันออกหน้าตู้จบไปแล้วไม่มีหลุด rate อะทุกคนใช่ไหมเพอิจิจบไปแล้วป่ะ โอ้โห
イチゴが戦うなら
แชทแดง
俺は力を貸す。
ใช่ป่ะ 5/5ไปแล้ว เฮ้ยกลายเป็นว่าฮิมิปฏิเสธออก2ตัวทุกครั้งเลยแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าตู้ step 4เพอิจิไปครับ โอ้ทุกคนตัวเดียวไม่ค่อยหวังแล้ว โอเคเกลือแล้วมันเริ่มแล้วทุกคน step 5เพอิจิไปครับ
差しそびれた1000年前のとどめ、
ปู่
今こそ刺させてもらう。
โอ้ปู่แดงผม5/5แล้วว่ะ อีกสักตัวไหม คือออก step แรกมาหลอกล่อเราป่ะ อีกสักตัวได้ไหม โอ้โหไม่ออกแฮะ step 5ได้ปู่แดง step 6นะครับ ไปครับ เฮ้ยตัวเดียวอีกแล้วอ่ะทุกคน <laughs> คือถ้าตัวเดียวนี่ก็คือ ไม่ค่อยหวังอะนะคือมันก็ค่อนข้างจะเกลือไปเลย อ่ะ step 7ไปครับ ขอทุกคน <laughs> เด็กละ โอ้ โอ้
3
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ step 8นะครับเพจอิจิไปครับ <laughs> ทุกคน โอ้โหสุดยอดทองล้วน4ครั้งติดนะครับไม่รวมการันตีนะ step 9นะครับ ไปครับ ลุงแล้วมา
俺のシリフトは王ジ・オーバーキル。
ได้ เห็นป่ะ อุ้ยแล้วเราได้ที่ต้องการด้วยใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม เพราะว่าเราบอกท่านเทพตอนแรกว่าเลยครับต้องเน้นเป็นอะไรนะ S Nord กับ Discro ใช่ไหมครับ Discro พอดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวเอาลง Limit Breaker Quest ต่ออีก เฮ้ยเราดูก่อนอาจจะมีเพิ่มอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ โอเคถือว่าใช้ได้ แต่ผมก็คงเปิด10อ่ะเพราะ10การันตีอาจจะได้ หน้าตู้เพิ่มอะไรเงี้ยเผื่อไว้เฉย แต่อันนี้คือพอใจนะทุกคนไหมท่านเทพทำให้สมหวังแล้ว
イチゴが戦うなら
แชทแดง
俺は力を貸す。
โอ้นึกว่านานามา โอเคนะครับ step 9ได้ดิสคลอกับ แชทแดงนะครับ step สุดท้ายที่เพจอิจิจะเปิดนะคือ step 10ตอนนี้คือขอพรเทพเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับท่านเทพทรงอวยพรเรียบร้อย step 10ก็ ถ้ายังไงก็เอาตัวไหนก็ได้ได้หมดใช่ไหมครับ2/5ก็ได้ หรือนานามาก็ได้ step 10นะครับอันนี้คือการันตี5ดาวแต่จะออกหน้าตู้หรือเปล่าก็วัดดวงนะครับ step 10ไปครับ
安心しろ。お前はこれから5分で死ぬんだからな。
ท่านเทพสุดยอด โอ้โห ดังนั้นสามารถบูชาได้ทุกคนนะครับท่านเทพศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะดูต่ออาจจะมีเพิ่มก็ได้ จริงๆสมหวังแล้วแต่ step 9แล้วเชื่อมั่นท่านเทพต่อไป แต่ตู้จริงๆทุกคนไม่ค่อยชอบตู้หลุด rate เลยจริงๆนะ
この姿の正しき名はクインシー・フォルステンデヒ。
คิวเก้ป่ะโอ้โหคิวเก้อ่ะก็ยังดี
俺のシリフトは王
<laughs> สุดยอด
ジ・オーバーキル。
โอ้โห step 10 สุดยอดมากทุกคนโอ้โห โอ้โหดิสคอร์2/5ท่านเทพ สาธุสาธุจริงๆ สาธุ นะครับ สาธุ ดังนั้นนะครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความศักดิ์สิทธิ์ท่านเทพเป็นยังไง อ๋อคือแค่ไอ้ step ที่มันทองอ่ะแบบว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทอนะเออยอมทองไปก่อนแล้วเราก็ไปถึง10ตามที่เราขอไว้คุณจะสมหวังตามที่ต้องการไงอะไรเงี้ยนี่ครับเพจ Ichi เราเปิดไปทั้งหมด10 step นะครับได้ตัวละครทั้งหมด11ตัวหน้าตู้ได้แอสนอต1ตัวดิสโค2ตัวแล้วก็นานา1ตัวที่เหลือก็อาจในตู้บ้างหลุด rate บ้างก็แล้วแต่